ในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คิดว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเพื่อรอความชัดเจนของปัจจัยใหม่นะคะ ในระยะสั้นก็คงเป็นเรื่องของการประชุมเฟดนะคะ ซึ่งก็ประชุมไปแล้ว 17 18 นะคะ ในคืนวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ดูเหมือนว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงหลังนี้ก็อาจจะไม่ได้ให้ภาพที่ชัดเจนมากล่าสุดก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ออกมาก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยในเทอม month on month ที่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ทำให้ภาพของการปรับลด QE ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ สะท้อนความกังวลของนักลงทุนเหมือนกันต่อกรณีดังกล่าวนะคะ จากตัว VIX Index นะคะ ก็ปรับยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ เมื่อวานปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 1.12% นะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองยังหนีไม่พ้นในเรื่องของการเมืองนะคะ ก็ให้จับตาเพิ่มเติมสำหรับการเคลื่อนไหวของกลุ่มปปส.นะคะ ที่นัดชุมนุมเพื่อขับไล่นายกออกจากการรักษาการตำแหน่งนะคะ ในวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ แล้วในระหว่างวันที่ 20 จนถึงในระหว่างวันที่ 19 จนถึง 20 นี้ก็จะมีการเดินขบวนกันรอบกรุงเทพนะคะ เพื่อชักชวนให้คนมาชุมนุมใหญ่ในวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ตรงนั้นก็คงต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวต่อไปอย่างใกล้ชิดในขณะที่ในเรื่องของการเจรจายังไม่ได้มีความคืบหน้านะคะ แต่ว่าเราก็ยังคาดการณ์เรื่องของผลกระทบเนี่ยอาจจะมีอยู่ค่อนข้างจำกัดจากการสะท้อนภาพไปในราคาแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็แรงขายของต่างชาติเนี่ย ที่มีมาต่อเนื่องในช่วงตลอดช่วงที่ผ่านมาก็เป็นการปรับพอร์ตไปในตัวนะคะ เมื่อวานเป็นวันแรกที่เริ่มเห็นแรงขายน้อยลงนะคะ เหลือประมาณ 700 กว่าล้านบาทนะคะ จากในระดับ ประมาณ 2-3,000 ล้านบาทในช่วง ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มองว่าในเรื่องของต่างชาติน่าจะชะลอบทบาทลดลงนะคะ โดยเฉพาะยิ่งช่วงใกล้ช่วงวันหยุดยาวนะคะ ในเทศกาลคริสต์มาสมากขึ้นไปทุกทีก็คิดว่าแรงขายน่าจะน้อยลงนะคะ บทบาทน่าจะไปอยู่ที่ในส่วนของกองทุนนะคะ จากแรงซื้อกองทุน LTF RMF นะคะ แล้วก็รวมไปถึงในสัปดาห์หน้านะคะ ที่คาดว่าอาจจะมีการทำราคาปิดบัญชีเกิดขึ้นนะคะ ปัจจัยในระยะสั้นตอนนี้ก็คงต้องให้น้ำหนักกับเรื่องการเมือง แล้วก็ จับตาการประชุมเฟดนะคะ เรื่องการลด QE อยู่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่า กรอบการเคลื่อนไหวอาจจะไม่กล้าไปได้ไกลมากจนกว่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ก็วันนี้มองกรอบ 1320 1345 นะคะ ก็รอความชัดเจนในเรื่อง QE ในวันนี้ก่อนนะคะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มากนะคะ ก็อาจจะรอซื้อแถวแนวรับที่เรามองวันนี้ 1320 ถึง 1300 นะคะ เพื่ออาจจะมีลุ้นในเรื่องของเม็ดเงินกองทุนในการซื้อ LTF RMF แล้วก็ในเรื่องของ Window Dressing ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของเดือนนะคะ ในแง่ของพอร์ตนะคะ ระยะสั้นของเราเมื่อวานนี้เราตัดขาดทุน TTA ออกไปนะคะ ก็ร่วงลงไป 5% นะคะ ก็คงตัดขาดทุนออกไปก่อน แล้วก็ในส่วนของ CPF นะคะ ก็ให้ทำกำไรที่ 4.5% นะคะ เพราะว่าราคาซื้อที่เราเข้าซื้อที่ราคาเปิดค่อนข้างสูงนะคะทำให้จุดทำกำไรที่เราวางไว้ได้กำไรดูน้อยไปนิดนึงนะคะ แต่ก็เมื่อถึงจุดทำกำไรก็ให้ take profit ออกไปก่อนนะคะ หุ้นที่เหลือถือต่อคือตัว SCB นะคะ ที่ปรับเข้ามาเป็นหุ้นในกลุ่มมีเดียนะคะที่เรามองว่าจะมีเรื่องของการประมูลตัวทีวีดิจิตอลนะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในช่วงก่อน การประมูลนะคะก็เรา top pick ของเราเราเลือกตัว BEC กับตัว NBC นะคะเราทำกำไร BEC แถว 57.50 บาทแล้วก็ตัว NBC ที่ 4.90 บาทนะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานที่เราให้ซื้อตัวCPF เข้ามาอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าซื้อไม่ได้นะคะสำหรับตัว CPF นะคะก็อาจจะต้องรีบไว้ก่อนส่วนของ ตัวอื่นๆที่ถือต่อนะคะมี IVL ไทยคมนะคะ BJCHI นะคะ GL นะคะ JMT SCB นะคะHome Pro TVO KBank แล้วก็ตัวโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะวันนี้นำเสนอเพิ่มเข้ามามี4ตัวนะคะ ตัวแรก2ตัวแรกเนี่ยเป็นในส่วนของหุ้นมีเดียที่เชื่อมโยงกับในเรื่องของการประมูลทีวีดิจิทัลในวันที่ 26-27 ธันวาคมนี้นะคะก็เป็น top pick ของเรานะคะที่เราเลือก BEC ให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะในมองในแง่ของ อยู่ในฐานะของผู้มีประสบการณ์ในธุรกิจนะคะแล้วก็มีฐานะทางด้านการเงินที่แข็งแกร่งนะคะรวมไปถึงการผลิตคอนเทนต์ที่แข็งแรงด้วยนะคะก็ให้เข้าซื้อที่ ATO เราทำกำไร 57.50 บาทแต่ขาดทุนที่ 52 บาทนะคะอีกตัวหนึ่งคือ NBC นะคะตัวนี้เราก็ค่อนข้างชอบนะคะก็มีการเข้าร่วมประมูลนะคะ สามารถเข้าประมูลในช่องหมวดหมู่ข่าวนะคะแล้วก็สาระได้นะคะก็เราเล็งเห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความแข็งแกร่งของรายการ Nation Channel นะคะก็มองว่าน่าจะเป็นการต่อยอดและสร้างฐานคนดูได้มากขึ้นแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนในครั้งนี้ได้มากที่สุดนะคะให้เข้าซื้อที่ ATO ทำกำไร 4.66 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 4.30 บาทนะคะตัวที่3ที่แนะนำเข้ามาคือตัว CPN นะคะตัวนี้มองว่าราคาในช่วงก่อนหน้านี้นี่คือร่วงหล่นลงมาค่อนข้างเยอะนะคะจากข่าวเรื่องของการเลื่อนขายศูนย์Central Airport เชียงใหม่นะคะให้กับกองทุน CPNRF นะคะในปีหน้านะคะแต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพียงการเลื่อนออกไปนะคะไม่ได้ทำให้ มีการเปลี่ยนแผนหรือว่าหายไปนะคะก็จะเข้ามาในปีหน้านะคะก็มองกำไรในปีหน้าน่าจะยังคงมีผลการดำเนินงานที่ดีอยู่แล้วก็กำไรพิเศษจากการขายศูนย์การค้าที่เชียงใหม่นะคะ มอง CPN เป็นหุ้นที่ค่อนข้าง defensive ต่อสถานการณ์ปัจจุบันจากความผันผวนของกำไรที่ค่อนข้างต่ำนะคะให้เข้าซื้อที่ 40.25 บาทนะคะเราทำกำไร 42 บาทแต่ขาดทุน 38 บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งคือตัว HANA นะคะตัวนี้เราถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง laggard กลุ่มเยอะนะคะตอนนี้เทรด PE เพียงแค่ 7 เท่านะคะ Price to book แค่ 1 เท่านะคะ แล้วถ้าเรามองในแง่เชิงธุรกิจแล้วเองเนี่ยก็ถือว่า เป็นมองว่าคาดการณ์ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเป็นผลบวกต่อผลการดำเนินงานของ HANA ได้ดีโดยเฉพาะในกลุ่ม IC นะคะแล้วก็กำไรก็จะมีเพิ่มขึ้นจากการใช้กำลังการผลิตที่มากขึ้นด้วยนะคะให้เข้าซื้อที่ 23 บาทนะคะเราทำกำไร 24.20 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 22.30 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ